สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel จ้า แม่เลาเฮ็ดบั้งข้าวหลามจ้าพี่น้อง นางเอกประจำช่องเนาะ ข้าวเหนียวบ่แม่ ข้าวเหนียวใส่อิหยังแหน่
แม่ ข้าวใหม่ใส่น้ำตาลใส่กะทิ
ใส่น้ำตาลกะทิข้าวใหม่
แม่น
ข้าวใหม่คือสีใหม่เลย เป็นข้าวที่เราเกี่ยวแล้วก็สีใหม่เลยมื้อนั้น อันนี้แม่เลาก็กรอกอีกจักบ้องสองบ้องบ่แม่ อันนี้ไม้ไผ่อิหยัง
ไม้ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
กรอกแล้วก็ไปเผาใส่ไฟบ่ได้นึ่งธรรมชาติมันก็หอม
บ่ได้กินโดนละข้าวหลามบ้านเรา ถ้านึ่งเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแม่ คือกันนี่บ่
นึ่งเขาเจ้าก็คือกันไห้คือกันนี่แหละแต่เขาเจ้านึ่งใส่กะปิแล้วก็เจ้าจะมันเอาไม้แก่กว่านี้มันสิไปปอกออกเปียกมันนี่เอามีดถากออกก่อน
อ๋อ ต้องปอกเปลือกอันสีเขียว
จั่งเอามานึ่ง มันเฮ็ดได้กินหลายแบบลางคนก็บ่ใส่หยังเลย เจ้าเผาธรรมชาติก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่งแม่น
ใส่แต่ข้าวธรรมดาเรานี่บ่แม่ ก็สิเหนียวๆเดะเนาะปิวเนาะ คือเรานึ่งข้าวเหนียวนี่
ลางคนเขาเจ้าก็มูนข้าวแล้ว
ใส่กะทิบ่
ข้าวนึ่งอยู่ในติ๊บเรานี่เราก็เอามา
นึ่งอยู่แล้วมามูน
อ๋อ เอามามูน
เงี่ยออกใส่กะทิแล้วเราก็เอามาโรยแล้วก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง
พอดีเลยบ่แม่ คือกะถูกแท้ ได้ห้าบั้งจ้าพี่น้อง ติดเตาเผาไว้สองรอบแหละ ดังไฟไว้ ม้วนไปแล้วรอบหนึ่ง อื้อหือ จะไปเอาตองปิดอยู่พู้นบ่
ได้ละผ้าอยู่นี่
นี่ดิ เสร็จ นี่จ้าพี่น้อง แม่เลาก็สิเอาใบตอง ยัดปากบ้องข้าวหลามเด้อจ้า คือสิเป็นตาหอมเนาะ เผาหอมหอม ลมดีคักมื้อนี้ก็ได้ พออยู่บ่แม่ใบตอง
เอาแล้วเอาแล้ว
เรียบร้อยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เตาเผาเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง กะเผาได้ระยะหนึ่งแล้วจ้า แม่เลาก็สิมากลับด้าน ร้อนเด้อแม่ นี่จ้ะ ข้าวมันดันใบตองออก แม่เลาสิคุมไฟแล้วจ้ะ แม่เลาว่าน่าจะสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะปล่อยให้มันเย็นก่อนจ้ะพี่น้อง เอาว่าถิ่มไว้เป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงพู้นจ้ะ เราจั่งสิมาเบิ่งเนาะว่าข้างในมันสุกบ่ เดี๋ยวจั่งสิมาปอกเบิ่งจ้ะพี่น้อง อีกบั้งหนึ่งมันได้สุกอยู่จ้ะ หันข้างใส่อีกฝั่งหนึ่งอยู่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ บั้งข้าวหลามของเราจ้ะ นี่จ้ะ นี่จะมีเยื่อไม้ไผ่ติดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะบ่ต้องฟ้าวปอกเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ให้มันเหนียวจ้ะ เดี๋ยวปอกแล้วสิกินบ่เบิดเนาะ นี่จ้ะ หวานดีจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ บั้งใหญ่ๆเลยพี่น้อง หอมหอม เนาะ แซ่บ หอมไม้ไผ่จ้ะพี่น้อง ถ้าเราซื้อเขาเจ้าเฮ็ดขายนำตลาดมันสิเป็นแบบนึ่งเนาะจ้ะ อันมันก็สิหอมแบบที่เราเผา หอมไม้ไผ่ อันนี้ข้าวใหม่จ้ะ ลมหนาวจ้ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้า บ๊ายบาย